สวัสดีครับทุกคนไม่อ้อมค้อมนะครับ เข้าเรื่องกันเลย พูดถึงเจเจนุศรา ต้อมคำนะครับ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นพี่เจ็ดเซียนนะครับ ที่มาช่วยน้องๆ ในศึกคัดโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกนะครับ กลุ่ม C ซึ่งสาวไทยของเราอยู่ลำดับที่ 4 จาก 8 ทีมนะครับ แต่ต้องบอกว่าการมาของนุศรา ต้อมคำนำมาซึ่งตัวเซตอย่างพรพรรณที่เซตดีขึ้น จังหวะดีขึ้น ระบบทีมดีขึ้น อันนี้ยอมรับนะครับผม โอเค เจเจนุศรา ต้อมคำนะครับ ก็ได้กล่าวหลังจากจบรายการคัดโอลิมปิก ก็ได้พูดว่าแบบนี้นะครับ ถึงภารกิจที่เรามาช่วยน้องๆ ก็ถือว่าตั้งแต่เราเล่นมา เราค่อนข้างที่จะเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆเกม น้องๆก็มีความมั่นใจขึ้น อย่างแมตช์สุดท้ายนี้ทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก แต่ว่าน้องๆยังเหลือภารกิจที่เอเชียนเกม เราก็อยากให้น้องๆดูแลสุขภาพร่างกาย เพราะใช้งานค่อนข้างเยอะ มีเวลาฟื้นฟูร่างกายไม่กี่วันก็ต้องแข่งแล้ว ก็อยากให้น้องๆทุกคนรักษาสุขภาพ และรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนโอกาสกลับมาลงเล่นทีมชาติต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยากมาก เพราะครั้งนี้เป็นจังหวะที่เราว่างอยู่พอดี และโค้ชก็อยากให้เราเข้ามาช่วยดูจังหวะให้หน่อย จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องลงเล่นก็ได้ แต่เราสามารถทำความสัมพันธ์ระหว่างจังหวะของตัวตีตัวเซต หรือว่าระบบทีมวางกลยุทธ์ต่างๆให้น้อง แต่เมื่อโค้ชให้เราลงไปเล่น เราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ นี่ก็เป็นคำพูดของเจเจนุศรา ต้อมคำนะครับ ที่เจ้าตัวได้กล่าว หลังจากจบภารกิจคัดโอลิมปิก รอบคัดเลือกกลุ่ม C นะครับ ที่ประเทศโปแลนด์ ว้าว อย่างไรก็ตามนะครับ ภารกิจของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยต่อไปก็คือเอเชียนเกม ซึ่งจะเริ่มแข่งขันวันที่ 1 ตุลาคมนี้ เชียร์ทีมชาติไทยให้คว้าเหรียญทองเอเชียนเกมมาให้ได้ครับ